สวัสดีครับฉลามดำนายเกยาสลาบ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ก็ซ้อมมาประมาณ3 อาทิตย์ได้
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สโชคมีชัย
กันที่เดิมเลยมีครับมีใครไปช่วยเป็นคู่เป้าซ้อมไฟต์นี้
ก็มี เพื่อนๆในค่าย
เพื่อพี่ๆเพื่อนในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ยัง21
สูงเท่าไหร่
165
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
58 กว่า 59ได้
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็ครบเครื่อง
วันนี้เราต้องมาเจอใครเนี่ยเพชรแสนสุข
ครับผม
เคยต่อยกันยัง
ยัง
ครั้งแรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเขาไหมยัง
ก็ดูมาอยู่
เขาเป็นมวยสไตล์
ก็ฝีมือเหมือนกัน
เราวันนี้มาเจอเขาวางเกมวางแผนไงดี
ครับผม ก็ดูไปเรื่อยๆครับผม
ก็เหมือนต่อยตามสไตล์เราไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปแก้ไขวุ้ยเข้าเวทีเนาะ
ครับ
ล่าสุดเราก็ต่อยไว้ที่
ช่อง 7
วันนั้นต่อยกับ
ก็เต่า
เป็นไงบ้างวันนั้น
ก็แพ้คะแนน
พ่ายแพ้คะแนนไปเนาะวันนั้นก็เบียดกันแหละใช่ป่ะ
ครับผม
วันนั้นเรามาแทนอ่ะ
ครับ
ก็แพ้ไปวันนั้นเวทเท่าไหร่ 119เวทนี้เลยวันนี้ก็119 เมื่อเช้าเมื่อกี้ลองสอบนักยังเมื่อกี้นี้
119 ครับผม ก็ นิดหน่อย
เป็นไงเกินหรือขาด
ก็มา เกินนิดหน่อย
ประมาณ
นิดหน่อยจุดสอง
ก็เหมือนมาวิ่งยืดเส้นยืดสายสักนิดร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็ ดีกว่าเดิม
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พอมาแจ้งเกิด
ครับผม
เอาชนะกับใครนะ
ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
4 กิโลอ่ะ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ หลัก ร้อย
60-70ได้
คนจังหวัด
นครศรีธรรมราช
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหลวนี่หน่อย
ก็ฝากแฟนมวยชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชและก็ แฟนมวยทั่วประเทศช่วยเชียร์ด้วยครับ
วันนี้เต็มที่
เป็นที่
พรุ่งนี้พอชนะกับใครนะ
ครับ
ขอให้โชคดีก่อนครับ